สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ ดวงตัวอย่างนะครับ ดวงตัวอย่างวันนี้นะของวันนี้นะ ดวงตัวอย่างคลิปนี้ เป็นของชาวราศีเมษถามเรื่องการเงิน การเงินนะ ถามเรื่อง การเงินวันนี้จะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษการเงินผมเปิดมา โอเค step แรกเราเปิดมา3ใบก่อน4ใบเราเปิดมา4ใบนะ step แรก เรารู้ว่า4ใบเนี้ย ถามเรื่องการเงินเจ้าชะตานี่เครียดมากเรื่องการเงิน9ดาบนะ9ดาบเครียดมาก กำลังตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง กำลังคิดแล้วคิดอีกวิตกกำลังคิดหนักแบบใช้ความคิด ตัดสินใจแล้วยังคิดอีกอะ ว่าจะทำดีหรือจะไม่ทำดีหรือว่าจะทำยังไงดีนะแต่คิดออกแล้วตัดสินใจได้แล้วแต่ ยังไม่กล้า แต่แฮงแมนบอกเลยว่ายังไม่กล้าได้แต่คิดอยู่ นะแต่มันต้อง ยอมละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปแฮงแมนคือต้องยอมทิ้งตัวตน ทิ้งศักดิ์ศรี ราศีเมษนะคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน เครียดกลุ้มใจนอนไม่หลับ กำลังตัดสินใจเรื่องเงิน ทำบางสิ่งบางอย่างแต่การตัดสินใจครั้งเนี้ย คุณต้องลดทิฏฐิ ลดความเป็นคือมันต้องตัดออกอะเอาหัวโขนออกเอา ความละอายใจ เอาความเกรงใจแล้วกันอะเราเรียกว่าเอาความเกรงใจออกแล้วกันนะ เอาความเกรงใจออกไปก่อน ทำไมต้องมีความเกรงใจเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าตัดสินใจแล้วแต่เขายังไม่ได้ทำไงเพราะว่ายังคิดมันต้องปรับมุมมองอะแฮงแมนต้องปรับมุมมองใหม่ต้องเอาตัวตนเก่าออก มันต้องปรับใหม่เพราะฉะนั้นมันต้องอาจจะต้องลดความคิดลดทิฏฐิอย่างเงี้ย เรามาใช้เราเอาคำพูดนี้มาใช้ เพราะว่ามันมีการตัดสินใจแล้วกำลังลดความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่กล้าที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเราเกรงใจเราขี้เกรงใจเราไม่กล้าแต่ถึงเวลาเราต้อง เอาสิ่งพวกนี้ออกไป ถ้าเราอยากจะ วันนี้นะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องเอาคำว่าขี้เกรงใจออกไปก่อน เราต้องเอาไอ้สิ่งที่มัน ปิดกั้นของเราออกไปก่อนแต่ถามว่าไอ้ความเกรงใจมันดีไหมมันดี มันดีนะความเกรงใจแต่บางทีอ่ะ มันก็ต้องยอมทำ แฮงแมนบางทีมันต้องยอมทำเพราะมันต้องสละไงสละอุทิศตัวเสียสละ ยอมทำ อัศวินดาบต้องตัดสินใจแล้วต้องรีบทำเลยนะช่วงเวลานี้จังหวะนี้ถ้าคุณคิดปุ๊บคุณต้องรีบทำเลย เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย คือ9เหรียญคุณต้องรีบคิด รีบคิดและรีบลงมือทำอย่าช้านะ9เหรียญคุณได้เงินแน่นอนวันนี้คุณได้เงินแน่นอน พยากรณ์ได้เลยว่าวันนี้นะ ราศีเมษถ้าคุณถามเรื่องเงินคุณจะได้เงินตามที่คุณคิดไว้หรือมีปัญหาการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินให้กับคุณนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือหนึ่งคุณต้องยอมทิ้งความเป็นตัวเองบางสิ่งบางอย่างออกไป ยอมเสียสละ คำว่าเสียสละในที่นี้คืออะไร เอาสิ่งที่มันปิดกั้นออกไปซะ ถ้าพูดภาษา เอาภาษาบ้านๆเลย ก็คือหน้าบางใช่ไหม เราต้องหน้าด้านเอาไว้ก่อน <laughs> จริงๆมันต้องกล้าที่จะทำมันต้องลด ทิฏฐิลดอะไรเนี่ยแบบว่าไม่เอาไม่อยากจะไปยุ่งกับคนนั้นไม่อยากจะไปคนนี้ไม่อยากทำอะไรนั้นมันมีตัวกำแพงที่กั้นอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเสียสละทิ้งไอ้พวกนี้ไป ไม่งั้นเราไม่ได้ตังค์นะ <laughs> ต้องยอมอ่อน ยอมแข็งมันทำตัวแข็งไม่ได้หรอกมันต้องอ่อนมันต้องกลับหัวเห็นไหมล่ะ แล้วพอคิดแล้วมันต้องรีบทำทันทีอัศวินดาบเข้ามาบอกว่าจังหวะนี้คุณควรรีบลงมือทำได้แล้วคุณอย่ามัวแต่คิด อย่าจะมัวแต่คิดอย่าจะมัวทำอะไรถ้าการเงินถามว่า วันนี้จะได้เงินไหม คุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนปรับเปลี่ยนใหม่เซตเปลี่ยนตัวเองแล้วรีบทำคุณคิดอะไรได้ตอนนี้ให้รีบทำ รีบทำทันทีแต่สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรความเขินอายความเกรงใจ ไม่กล้าอะไรพวกนี้คุณต้องตัดทิ้งไปก่อนคุณต้องกล้ากล้าเพราะอัศวินบอกแล้ว ลุยเลยกล้าลุยแล้ว ไพ่ออกมาเป็น9เหรียญแสดงว่า ถ้าคุณกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกคุณก็ได้เงิน วันนี้นะ โอเคแหละทีนี้เรามาดูต่อนิดหนึ่งผมเปิดขยายต่อ โอเคนะคำตอบเราได้อยู่แล้วราศีเมษถามเรื่องเงินวันนี้คุณได้เงินแน่นอน เปิดขยายต่อเป็น2ใบ ขยายต่อเป็น2ใบก็คือสิ่งที่คุณได้มานั้นน่ะ สิ่งที่ได้มานั้นน่ะมันได้รับการช่วยเหลือไง9เหรียญ ถามว่า9เหรียญฉันมีตังค์ใช่ฉันได้เงินฉัน วันนี้สิ่งที่คุณคิดไว้มันมีความสำเร็จเพราะว่า มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ จัตติก เป็นบุคคลที่จะเข้ามาช่วยเหลือคน แล้วก็มีเหตุจูงใจให้คุณทำให้ได้เงินด้วย มันมีทั้งเหตุและผลแล้วก็มีเหตุปัจจัย ที่จะทำให้คุณได้ในตอนนี้ โอเคไหม แต่มันต้องตัดสินใจอ่ะถ้าคุณ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากวันนี้นะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินมีเงินมีทองคุณต้องตัดสินใจ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ตัดสินใจโทรไปหา ตัดสินใจเข้าไปคุย ตัดสินใจเข้าไปพบเห็นไหมจัดติดเรื่องตัดสินใจ คุณต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณถึงจะได้ พอไพ่ตัวนี้มาก็บอกว่ารีบทำเลยต้องกล้าหน่อยนะ กล้าแล้วถึงจะได้ แล้วยังไงต่อล่ะคุณต้องรีบตัดสินใจแล้วโทรคุยไปเลยแล้วถึงจะได้ โอเคไหมเนี่ยต้องเปิดไพ่ประมาณเนี้ย6 ใบ ใช่ปะ7 ใบ ถึงจะรู้ข้อมูลที่ชัดเจนไหมบางทีมัน2 ใบ 3 ใบบางทีเรายังไม่ชัดเจนไงมันอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอารัมภบท ว่าไพ่อาจจะมีการอารัมภบทขึ้นมา1 2 3 4มันต้องยังไงแล้วมา keyword ใบที่5โอเคละใบที่5บอกว่าวันนี้คุณสำเร็จนะคุณได้นะ ใบที่6ใบที่7มันเป็นขยายความว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วก็โทรไปหาเขาเดี๋ยวนี้ตัดสินใจเข้าไปคุยเขาเดี๋ยวนี้ตัดสินใจทำอะไรลงไปต้องรีบรีบทำเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เราสรุปได้ว่าดวงตัวอย่างนี้ถามว่าเรื่องการเงินราศีเมษการเงินจะเป็นอะไรวันนี้ถ้าคุณมีติดขัดปัญหาเรื่องการเงิน คุณจำเป็นต้อง ถอดร่าง <laughs> ถอดหัวโขนคุณออกไปก่อนนะแล้วคุณเข้าไปคุยรีบเข้าไปคุยคุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะจัดการยังไงเพราะไพ่มันบอกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะจัดการยังไงมันมีทางออกอยู่แต่ทางออกนั้นนะคุณต้องถอดความเป็นตัวตนของคุณ ทิ้งไปก่อนซะ ยอมหน้าด้านเข้าไปก่อน เอายางอายออกไปก่อน แล้วรีบจัดการคิดปุ๊บแล้วรีบทำเลยตอนนี้เลยนะแล้วมันจะประสบความสำเร็จ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆกับคำตอบนะหวังว่าคงจะต้องรีบทำ รีบคุยเข้าไปจัดการเลยอย่าช้า เพราะว่าบางทีอ่ะ เขาคนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเราเดือดร้อนไหม หรือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยหรือยังไงแต่ถ้าเราคุยก่อน ขอความช่วยเหลือเข้าไปก่อน มันมีวิธีการช่วยเหลือยังไงได้บ้างคุยกันก่อนแล้วมันก็จะเคลียร์แต่ส่วนใหญ่ ปัญหาส่วนใหญ่นะเกิดจากการไม่พูดไม่ถามไม่คุยกัน ถ้าทางออกเราคุยเราเคลียร์แล้วแล้วมันไม่ได้เราค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ยังไม่ทันได้เคลียร์ไม่ทันได้พูดอย่าคิดเองเออเอง บางสิ่งบางอย่างมันต้องเข้าไปคุยเข้าไปพูด นะครับผมราศีเมษบางทีเราเข้าใจนะว่าบางทีคุณมีปัญหาแต่คุณไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าราศีเมษอะ มีความหยิ่งในศักดิ์ศรี เป็นคนขี้เกรงใจ ขี้เกรงใจไม่อยากเพื่อนๆฝูงๆใครที่รู้จักราศีเมษนะราศีเมษจะไม่ค่อยร้องขออะไรนะ เขาจะไม่ร้องขอเขาจะไม่เรื่องมากไม่อะไรถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆ เพราะว่าเคสนี้เหมือนกันมีความจำเป็นจริงๆจึงต้องเอ่ยปาก เห็นไหมจึงต้องเอ่ยปาก เพราะฉะนั้นราศีเมษบางทีเราก็เข้าใจนะว่ามันก็ยากที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ถ้าเราเดือดร้อนจริงๆอ่ะ ก็ต้องมีแรงผลักดันมีแรงสนับสนุนให้กล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ โอเคนะแล้วมันก็จะผ่านเหตุการณ์เรื่องนี้ไปได้ แต่บางทีมันด้วยความกลัวกลัวไปเองกลัวไปก่อนขี้เกรงใจคำนี้คือสำคัญมากคือขี้เกรงใจ โอเคนะครับจบแล้วนะครับกับชาวราศีเมษเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคือตั้งแต่ราศีเมษถามเราเข้าใจแล้วเราว่าสภาพมันเป็นยังไงเราเข้าใจในคำถามแล้วเราเข้าใจอารมณ์แต่บอกไปแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องกล้าหน่อยคุณต้องตัดสินใจได้แล้วล่ะถ้าคุณช้ากว่านี้มันจะไม่ทันการ โอเคนะครับจบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ